สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในเกม Devil May Cry ภาคแรกนะครับ ก็เล่นต่อจาก part ที่แล้วเลยนะ มาโอเค Power Up ได้ไหม อยากดู Blue Orb สักหน่อย 3,000 โอ้ย ไม่ถึง บ้าเอ้ย เลสเตอร์ อันนี้คือแปลงร่างล็อบบินใช่ไหม แล้วคือเหมือนใช้สายฟ้าได้เหรอ มาจัดมาเลยแล้วกัน อะไรไม่รู้แหละ เดี๋ยวก็คงใช้เป็นเองแหละในเกม ออก มาเริ่มกันเลย mission ที่ 15 แล้วเหรอ มันมีกี่ mission อ่ะภาคแรกผมไม่รู้เนี่ยเสียงอะไร เสียงอะไร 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 อ้าวเพื่อนกูเล่นอะไร เอาไอตัวปีศาจอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ไอตัวนี่เนี่ยจิ้งเหลนเหรอ สับสับ นี่เนี่ยจิ้มนี่ โอ้ยเอ้ยนี่นี่เอ้ย อะไรเนี่ยมึง เอาสับสดๆบอมไล่รอแม่งเลยอ่ะตายแล้วเหรอฮะอ่อนจัง เอาจริงดิเอานี่ไงแม่งไม่เห็น โอ้มนี่โอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยกูเล่นอะไรของกูเนี่ย นี่เนี่ย มา มึงอะไรนักหนาเนี่ยฮะ ไม่นะไม่อ่ะสับสดๆเดี๋ยวทิกเกอร์แม่งสับงี้เลย ไม่ เรียบร้อยหมดยัง ไม่ไง ยังอยู่เดี๋ยวเลดออฟเลดออฟ ไม่สอยอ๋อมันมุดดินได้ไม่ได้นะ โอ้ยอะไรเนี่ยอ๋อมันยิงเข็บได้เหรอ ไม่ เอ้ย ไม่นะอะไรครับ เจม ไม่ สับ งัดฟาดไม่ สับสับบอมยิงแม่งเลย ไม่นะสับสับบอมยิงโอ้โหไม่โดน ไม่อุ้ย จริงเลยนะจริงเลยนะมึง ไม่นะดิวทิกเกอร์มาไล่กันเลยมา โอ้ยมองไม่เห็นเว้ยที่แคบออกมาข้างนอกนี่ ออกมาข้างนอกนี่ โอ้ยไม่โดนอีกโอ้ยมุดดินมุดดินแหม ไม่บอมโอ้ยสักมึงใจเย็นดิทีละตัวแม่งโมเป็นอื่นชิบหายเดี๋ยวไม่ได้การละ ขอสลับไปเป็นลูกซองละกัน โอเค นี่ action มานี่แหละลูกซองนี่แหละมึงเอาไง ปึ้มไม่เอ้ยสักเสือกนี่มึงเสือกอะไรเนี่ยคนกำลังฟันเพลินๆเอ้ยมึงหลายรอบเลยเนี่ย นี่ อ่ะ ไม่นะสับ เฮ้ยสับ ไม่เนี่ยเดี๋ยวทิกเกอร์รอแม่งเลยเอ้ยเอ้ยเข็มเข็มเข็ม ไม่ ไม่ไม่ ตายสักทีเดียววะ เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> movement อืดชิบหายเลยสัตว์เอ้ย ไม่นะ อ่ะ หมดยังเนี่ย กูเหนื่อยแล้วเนี่ย ตายยัง เออ เวนเฮ้ยต้องไปทางไหนวะทีนี้ อ๋อมีแสงนำทางนี่ใช่ไหม อ่ะรูไหนรูไหน คงจะไม่ใช่ประตูนั้นแน่ประตูนี้ก่อนอะ ไม่รู้เว้ยเดาๆไม่ใช่อีก ทางนี้เหรอ เอาจริงดิ อ๋อ yes นี่ไงได้แล้วเว้ยประตูนึงอ๋อ มาแล้วไง สำรวจสำรวจ เอ้ยปีศาจเอ้ยอะไร แม่งมึงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใช้ไม่ปืนระเบิดปืนระเบิดมาเอามาเลย ไอ้สัตว์นี่เล่นไฟไม่นะ ไม่นะเล่นไฟเหรออันนั้นมาแสงอะไรสีฟ้า เก็บได้ไหม เก็บได้ไหมอะไรอะ ลูมินิตอะไรไม่รู้อะไม่อ่านด้วย ทางตันว่ะ ลงแล้วสินะ เอ้ยไม่นะ มาบอมล่อแม่งนี้เลย เฮ้ยอะไรเนี่ยแม่งเดี๋ยวเดี๋ยว มามองไม่เห็น เฮ้ยเห็นนะเว้ยได้ยินเสียง ไม่ นี่นะสติงเกอร์ เอาอะไร มีเสียงฟันนี่ไงอะไรไม่รู้เว้ย เดี๋ยว สำรวจก่อนนี่ประตูอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวขอเข้าห้องนี้ก่อนละกัน หาของ Red Orb ฟันหาของขอ blue orb ทีเหอะสักก้อนหนึ่ง Yellow orb โอเคชุบชีวิต ไม่นะไม่มี blue orb อะแม่ง ข้างบนข้างบนมีไหมเผื่อซ่อนเผื่อซ่อน มีไหมไม่มีว่ะ โอเคออกเลยแล้วกัน ประตูนี้สินะ ออกไป ได้ยินเสียงได้ยินเสียงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันห้องเลื่อนอันนี้นี่หว่ามีหอกมีหอก ได้ยินเสียงหอกไอ้เหี้ยมุมกล้องเฮ้ยอะไรมาเนี่ย อ่ะ อะไรอ่ะ อ่ะแล้ว อ้าวอะไรอีกอะแทนอะไรเนี่ย เย้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย เย้ยโดดลัดโดดลัดเฮ้ยมีนี่อีกอันนึงเดี๋ยวขอดูห้องนี้ก่อน มีประตูอะ อะไรอันนี้คือแท่นอะไรเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ว่ะ อ่ะโอเคต้องไปหาของใช่ไหม ขอดู ไม่นะไม่นะ อันนี้ตรงไหน เปิดข้างบนเหรอ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขอไปดูข้างหน้าสิ เย้ อันนี้ทางเข้า อะไรเนี่ย อ๋อเป็นแท่นตรงนี้นี่เองโอเค อ๋อให้มาเอาอันนี้เหรอ โอเค หอก โอเค แล้วอ้าวแล้วมันก็งับไอเวนด้วย เราจะให้กูออกไปไงอะ ฮะ มีปีศาจไหมเผื่อมาล่อตีน ไม่มีว่ะเฮ้ยนี่ไงไอ้เว้ยเอ้ยทักปุ๊บเจอปั๊บ จิ้ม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 ไม่ ไม่ ไม่ไม่มาแลกกับดาบสายฟ้ากูไหมไม่ไม่นะ เรียบร้อย หมดยัง ขึ้นนี่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรอยู่ข้างบนเห็นนะอ๋อหลอดไฟนึกว่าอะไร เอ๊ะเราเอาไปไหนอ๋อไอห้องเมื่อกี้หรือเปล่านี่ห้องนี้หรือเปล่า ห้องนี้หรือเปล่าเอามาใส่นี่หรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหม อันนี้ อ้าวอันนี้อะไรอะ อะไร คือยันอะไรอะ อันนี้น่าจะไม่ใช่ใช่ไหมต้องออกแล้วสิโอเคอ่ะต้องออกอ่ะออก น่าจะไม่ใช่ละ น่าจะไม่มีอะไรละ เฮ้ยหอกหอกหอก น้ำน้ำน้ำ มีไหม โอ้ยเกือบไปตกใจ <laughs> มา ต้องออกแล้วสิ มันไม่ให้ทำไรอ่ะ ปึ้ม ไม่สับสับจิ้ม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 นี่จิ้มหมูสับสับปึ้มโอ้โหสัตว์เอ้ยเล่นไฟเหรอควงไฟเหรอ มึงเคยทำงานอยู่ข้างทะเลเหรอครับควงไฟ ไม่นะดีมาก ทางไหนวะ ทางไหนวะเนี่ย อ๋อเดี๋ยวขึ้นลืมไป เห็นปีศาจ อ๋ออยู่ข้างบนนี่หว่า ฮะ ไม่นะบอมล่อแม่งเลยไม่สเต็งเกอร์เลเวล2ไม่ ปึ้มไม่นะตาย โอ้แรงมาก อ่ะเอาทำไมจอมืดอะไรอีกวันนี้ไอ้เหี้ย เฮ้ยออกมาเจอปีศาจไม่นะ ไม่ เอ้าตายแล้วเหรอฮะอ่อนจัง โดนระเบิดทีเดียว อ่ะแล้วไงอยู่ไหนอีก ทางนี้ใช่ไหม ไม่ไงนี่นะ อ่ะใครเลดออฟมา ทางนี้ทางนี้ ไม่นะโอ้โหบอมมีประโยชน์ที่เหี้ย อ่ะแล้วทีนี้ทางไหนครับ นะมันต้องหาทางอะไรมาใส่ประตูพวกนี้แน่เลยว่ะคิดว่านะ อ่ะ yes นี่ไงได้แล้วโอเคเข้าไปเข้าไป โอ้โหที่กว้างว่ะกูว่าเจอตีนแน่นอน เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ เฮ้ยสวยว่ะ เข้าไปได้ไหม อ๋อลิฟต์ เอ๊ะเราให้ขึ้นมาทำอะไร อ่ะ <laughs> แอนิเมชันไต่ ให้มาทำอะไรอ่ะขอสำรวจก่อนละกันอ่ะ ผมไม่รู้นะเนี่ยให้มาทำอะไรเผื่อมีของ มีจริงหรือเปล่า นั่นประตูที่เราเข้ามาอยู่ข้างล่าง ไหนวิ่งดูซิมันก็มี Green Orb อีก ขึ้นไปเก็บซะ นี่เมื่อกี้เห็นเหมือนอะไรม่วงๆอยู่ข้างล่างหรือเปล่าวะ เดี๋ยวข้ามไปดูสะพานนี้ก่อน ที่เดิมปะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรม่วงๆอยู่ข้างล่างนี้หรือเปล่า เนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ ให้ทำอะไรอ่ะมุมกล้องไม่เห็นอะไรเลย ไม่ ทำอะไรไม่ได้โอเค ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม อ๋อเป็นห้องลิฟต์ปะโถเอ้ยก็เพิ่งเข้าใจ เอ้ย Yellow Orb ดีนะที่วิ่งขึ้นมาดูโอเค เอาไว้ชุบชีวิต ตอนตาย มาไม่มีอะไรแล้วมั้ง ลงเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวมีนี่อีกชั้นหนึ่ง วิ่งให้ทั่ววิ่งให้ทั่วเผื่อมีของดีเดี๋ยวจะพลาด มีอะไรไหม ขอของดีๆให้กูสักชิ้นเถอะ ในห้องม่วงนี่คือลิฟต์เมื่อกี้ใช่ไหมเออจริงด้วย ก็ว่าอยู่ คือมันแท่นเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรไม่รู้อ่ะกดกดกดไป อะไรอีกแล้วสายฟ้าสีแดงเฮ้ยเหมือนไอ้นกนั่นเลยมึงอย่าบอกนะ ไม่เอาไอ้นกนะ ไอ้สัส <laughs> มึงอีกแล้วอะไรของมึงนักหนาเนี่ยฮะ นี่นะ นี่นะโอ้ยอะไรอะไรสับ เอ้ยตามจองล้างจองผ่านกู ไม่นะโอ้ยนี่ไงเอเลสอุ้ยบิน บินแล้วพ่นสายฟ้าว่ะเออดีดีดีเจ๋งเจ๋งเจ๋งนี่นะกูสอยอย่างนี้แล้วไอ้เหี้ยมุมกล้องมุมกล้องไม่เห็น นี่เฮ้ยอย่าเข้าไปในรัศมีมันอ้าวไปไหนแล้ว นี่เนี่ยมึงจะบินไปไหนแล้วเฮ้ย เย้ย เย้ย เย้ยเดี๋ยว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 มึงถีกันไปแล้ว มึงลงมานี่มึงจะบินไปไหน เอาอะไรมันกระพือปีกเหรอ เอาไปไหนแล้วอะ ไอ้เวนเอาอะไร แม่งตามจองล้างจองผันก็ได้นะแท่นหักเลย เฮ้ยรำคาญมึงชิบหายเลยมึง อะไรมันยังไม่ตายไม่ใช่เหรอแล้วมันล่วงมาทำไมอะ ตามละลานกูอยู่ได้นกเหี้ย อ่ะ ร้องเอาดิอ๋อมันโกรธมันโกรธเหรอไม่อ่ะกูบอมสอยอ่ะ ไม่อ่ะกูบอมสอยเลย ไม่อ่ะตามละลานกูอยู่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยมันทำอะไรทำไมมืดหมด เฮ้ยโอ้ โหเสกสายฟ้าโอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเร็ว trigger หน่อย เย้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมากูบอมล่อแม่ง ไม่นะ ไม่นะอ่ะมาแอร์เรดกูหน่อยกูเจอแอร์เรดกูตามระลานกูอยู่ได้ไม่นะเป็นไง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีท่าอะไรมาเนี่ย ไม่โอ้ยอะไรเนี่ยมึง มา โอ้ยช้าช้า เฮ้ยเลเซอร์ไอ้สัส อุ้ยอะไรเนี่ยท่าใหม่ท่าใหม่เฮ้ยโดนเจ็บเลย อะไรเนี่ยก้อนอะไรเนี่ย มึง เอ้ยไม่นะล่วง ล่วงสิปึ้มโอ้ยเป่ากูอีกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เย้ยอะไรเนี่ยเอ้ย มึงเอ้ยไอ้เฮียเฮียเฮียกูจะตายแล้วกูจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้ item หน่อยมีไหม item อันนี้ใช้ได้ปะเนี่ย ใช้ได้ไหมใช้เลยแล้วกันไม่เคยใช้สักทีอะอยากเห็นว่าจะเป็นยังเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย อ่ะ มึงอะไรเนี่ยอ่ะสายฟ้าตามราวีกูเหรอมึงตามราวีกูเหรอนี่เอ้ยเอ้ยอ่ะตายยังตายยังมึง ตายตายดิตายดิมึงเฮ้ยไอ้เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมึงอ่ะตายมึงตายสักทีเลยไอ้เหี้ยตามระรานกูจะเอ้ยไอ้สปอร์ตอาชีพเมนต์พลักเกอร์เฮ้ย บินตามกูไปนู่นไปนี่อยู่ได้กูอยากจะยกหินก้อนใหญ่ๆทับไว้เหมือนตำนานหงอคงแม่งเลยไอ้สัตว์ <laughs> บินมาทั่วกูไปไหนตามไปด้วย เหนื่อยชิบหาย อ้าว <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูพูดอยากได้ก้อนหินมาทับไว้แม่งมีแท่นเลยไม่รู้ลองมาทับนก <laughs> ปากกูแม่นชิบหายเลย <laughs> อะไร ไอ้เหี้ย ปากกูแม่นมาก แต่มันพูดอะไรกันไม่ได้อ่านเลย อะไรมุนดัสอะไรของมึงพลังของมุนดัส ท่านมุนดัส
One last surge of power. The power to finish him.
ช่วยมอบพลังให้ข้าที่เพื่อจบเขาเพื่อจบชีวิตเขา <laughs> กูชอบอ่ะกูชอบหินอะไรไม่รู้ร่วงมาทับนกหลังจากที่กูพูดเสร็จ ท่านมุนดัส กิฟฟอนอ๋อไอ้กิฟฟอนนี่เองโอเค เจ้าล้มเหลว เจ้าไม่มีค่าพอที่จะจ้องอยู่ต่อ หักหลังกันซะ โอเค มันหักหลังกันเองนะครับ โอ้โหจอยกูสั่นหนักมาก ขอร้องคำรามเข้าไป ตายไปซะ ลาวีกูได้ไอ้เหี้ย ตายเย่ อันนั้นเหรอมุนดัส เหมือนมีสามตาเลยก็ภาค3ก็เหมือนอันนั้นเนาะที่ไอ้เวอร์จิลล่วงลงไปอ่ะก็เหมือนสามตาแบบนี้เลย นะ
A three-eyed.
สามตางั้นเลย ทักเหมือนกูเป๊ะดันเต้อะไรวะเนี่ย เซนส์กูแรงจัง
You beat him.
เอาชนะเขาได้เห รอ
Maybe it was too easy for you.
คงจะง่ายเกินไปสินะมุนดัส
His heinous ways make me sick, killing even his own like they were nothing.
ไอ้บ้านี่ น่ารำคาญชิบหายเลยเดี๋ยวกูจะเตะรูดแม่งเลย
He's the one that took the life of my mother, my brother, and Shirley.
มันนั่นแหละที่ เอาชีวิตแม่กูไปและชีวิต อันแสนสงบสุขของกู
My mother used to always tell me that my father was a man who fought for the weak. He had courage and a righteous heart.
ก็ตามนั้นแหละ สูญเสียทุกอย่าง เพราะมุนดัส
In the name of my father, I will kill Mundus.
อันไหน จับกำปั้นแล้วแท่นเฮียนี่ <laughs> ไอ้เฮีย ได้จังหวะมากอ่ะทริช ตายแล้วใช่ไหม แล้วไง เก็บ เอ๊ะเมื่อกี้เห็นอะไรอ๋อไฟ ขึ้นข้างบนนี้เหรอ เมื่อกี้เห็นอะไรเข้ามา ใช่ปะเนี่ย เอ้า แล้วไงอ่ะ ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย ขึ้นดิเมื่อกี้เห็นมันมีแท่นอันนั้นโผล่ออกมาเฮ้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวมุมกล้องแย่มาก เอ้าทำไมมันร่วง แล้วไงวะเนี่ย ทำไมมันร่วงอ่ะ มันต้องเข้านี่ไม่ใช่เหรอมันมีแท่นอะไรไม่รู้ของออกมา ไอเวนเอ้ยทำไมมันล้นอ่ะมันล้ำ เอ้ย มึงขึ้นดีๆให้กูสิดันเต้ นี่ไง เป็นลิฟต์เหรอ ลงไป โถ่เอ้ยพยายามตั้งนานอันนี้อะไรเขียวๆวะเนี่ย อ๋อใต้แท่นเฉยๆเป็นเวทเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เก็บมาแล้วกัน Wheel of Destiny โอเค วงแหวนของ Destiny แหมล้อเล่น เรียบร้อย17 นาทีโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมมา ลงให้ดูนะครับผมจะเล่นต่อแรงซีเดี๋ยว save ด้วย Red Off ได้ 3,082 แล้ว save ไม่ save ก็เฮียแล้วครับไหน <laughs> โอเคบ๊ายบายครับ